อายเขา เอา ก็เหมือนมีการวาง EMP เกิดขึ้นครับพี่โรเบิร์ต
ครับ
เหมือนเป็นไฟนะ
โอ้เอาละครับไฟครับไฟเกิดขึ้นครับเอาละผู้ชมครับตื่นตื่นตื่นกันก่อนครับตื่นตื่นตื่นนะฮะ
ตื่นก่อนตื่นก่อนเป็นไฟย่อยครับโอ้โหแล้วซิกซิกมาแล้วเฮ้ย
ใช่ครับ เอาละครับมา
เฮ้ย
เอา
มาเยอะกว่าอีก
เอานายก
เอานายกงานเข้าแล้วไฟใหญ่พี่น้องเฮ้ยพี่น้องตื่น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  ไฟใหญ่ครับ บทจะมาก็มาครับโอ้โหซิตี้ซิกมาแบบไม่ให้เสียงให้ซุ่ม
ใช่ครับเอาละครับมาดูครับซิกซิกตอนนี้ลงที่ลานกลางแล้วครับผมแล้วตัดได้ครับตอน้นี้
นี่ครับ โอ ย
แยกเป็น2ไฟครับผมเอาละตอน้นี้ครับด้านขวาครับผมซิกซิกเยอะมากครับแล้วด้านซ้ายมาจะปะทะกันแล้ววางอุ้มไม่พีแล้ววิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามาเอาวิ่งเข้ามาตรงนี้อย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนเอาละครับผมใช่ครับผมตรงนี้มาแล้วเข้าไฟแล้วครับผมตรงนี้ยังไงซิกซิกครับนวดอยู่ดันมาดันมาตรงนี้เอาละครับผมมาดูครับผมแล้วตามมาเรื่อยๆครับสำหรับทางของไลลาครับเข้ามาเติมเหมือนกันแต่ซิกซิกก็บางซิกซิกก็บางตีเหมือนกันครับตีเหมือนกันโดนลุมในทางของนี่ครับอย่างตายหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้ไรลักถมดำโถมมาเลยดำโถมมาเลยแล้วดำโถมมาเลยมาเอเดียละวาดมาแทงอยู่ครับผมแต่ซิกซิกค่อนข้างบางเลยทีเดียวเชียวเหมือนแยกสองไฟเลย
โอ โอ้ยวางสวยมาก โอ้โหไฟนี้ผมบอกเลยว่าอาจจะเป็นจุดที่มีบางคนหรือว่าบางแก๊งคิดผิดนะครับผมว่า เขานี่จำนวนคนเยอะกว่าแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ครับโอ้ตอนนี้ไล่ลักนี่คนเยอะเหลือเกินนะ แล้วมานัดไฟใหญ่กันตรงนี้ครับ ดูจากการวาง EMP นี่เป็นการวางที่รอบคอบและเก็บรายละเอียดทุกคันรถตอนนี้ไม่สามารถสัญจรได้ภายในวงครับโอ
ใช่ครับตอนนี้เอาโดนยิงปืนยิงกดครับแล้วปืนไร้ลักฟรีครับผู้ชมครับดูด้านขวาครับมีพื้นที่ให้เล่นเยอะมากครับทำให้ดันซิกซิกไปได้และซิกซิกเนี่ยเหมือนจะดันถอยไปเยอะเลยครับโอ้แล้วตอนนี้แย่แล้วครับซิกซิกถ้าแพ้ไฟนี้งานหยาบงานหยาบจัดแล้วไหลไปตอนนี้ศพกองอยู่เต็มเลยครับและศพจะค่อยๆหายไปหรือเปล่าครับสำหรับซิกซิก
้ อ่ะซิตี้ซิกในกลางไฟในร้านตรงกลางนี่ถือว่าเป็นซิตี้ซิกนะครับผมที่ยังคุมหน้าร้านมาได้อยู่ครับแล้วนี่ครับ headshot ครับเป็นตนครับผมที่เก็บไลลักไปหนึ่งคนครับ แล้วดุกยังไงดุก
อุ้ย
นี่ครับดุกก็พยายามจะไล่ซ้ำฝั่งตรงข้ามอยู่ครับซิกตีซิกมาก็พยายามจะสวนเหมือนกันครับสลับเบิร์ดตีมาแล้วตีมาครับไม้ครับ
โอ้แล้วดูศพซิกที่ซิกที่โดนกักไว้ครับผู้ชมฮะซ้ายขวาหน้าหลังมีหมดเลยครับผมช็อตนี้ครับ
กักบนตึก เป็นการกักบนตึกนะฮะ
ครับ แล้วตี โอ้แล้วตีน้อยครับล่วงไปแล้วลักช้อนไวมากครับควินลีครับพยายามชูเพื่อนอยู่แล้วบอกเลยว่าพอมือปืนมาเนี่ยลำบากเลยครับผมโอ้โหแล้วยูเลิฟมัมครับถูกอุ้มหายไปแล้วแล้วยังไงดีซิกที่ซิกซิกที่ซิกต้องรีเพื่อนให้ได้ถ้ารีเพื่อนไฟนี้ไม่ได้ตายนะครับผมแย่นะฮะ แย่มากๆครับช็อตนี้
เอาละฮะวุ่นวายครับซิกตี้ซิกครับไม่แน่ใจว่าเป็นการตัดสินใจในการ fight ครั้งนี้นี่ ถูกหรือเปล่าครับสำหรับซิกตี้ซิกครับแต่ในเมื่อตัดสินใจ fight แล้วก็ต้องเอาให้สุดครับ
ใช่ครับแล้วอุ้มเล่นแล้วกลืนครับความมืดถาโถมอีกครั้งหนึ่งแล้วลีออน
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยหรือเปล่าและดุกลีจัดให้
เอาตัวสั่นอยู่ฮะตอนนี้
โอ้โห
เรียบร้อยครับ
ความมืดได้กลืนกินอีกครั้งหนึ่งครับไรลักครับ ไฟที่3ครับชนะทาง66ไปอย่างรวดเร็ว
เรียบร้อยครับเป็นไฟที่3นะครับผมที่ไร้รักไม่สามารถจบสกอร์ไปได้ครับ
ครับ
ก็ยังเหลือเวลาอุ้มมันอีกมากเลยนะครับผมนะโอ้โหแล้วสังเกตครับผู้ชมครับจากรายชื่อนี่ 66นี่อย่างจอร์ดนะครับผมเซมากุเตะนะฮะอยู่ข้างบนนะ ฮะ โดนกักศพไกลเลยฮะ
ครับ ก็เป็นแฟชั่นเขาเรียกว่าอะไรนี่
เรียบร้อยเลยฮะ
ครับ แต่ทำไมเขาบอกให้พอนี่แบบว่าเขาเงียบไวจังครับไม่เหมือน SMD เลย
เฮ้ย
ผมตะโกนคอแทบแตก
เอาละผมว่าพี่เบิร์ดเดี๋ยวเราไปคุยกันหลังไมค์ดีกว่าไหมตรงนี้ แปลกๆนะเนี่ย นี่เดี๋ยวผู้ชมทางบ้านนี่เขาบอกพี่เบิร์ดเพื่ออะไรเนี่ยอายเขา
อ๋อครับผม เดี๋ยวมาดูต่อครับใน fight ที่3ใน phase ของการอุ้มครับลายลักษณ์ก็ชนะ fight ที่3ไปอย่าง ยอดเยี่ยมแล้วกันนะฮะใช้คำนี้นะครับกลืนได้อย่างยอดเยี่ยมครับและส่วนรูเฟสอุ้มครับก็เริ่มกระจายออกกันไปหมดแล้ว
ครับผมหน่วยงานก็มีการจับเหมือนกันครับบางพื้นที่ฮะ แต่ถ้าดูภาพรวมโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับผมผู้ชมก็คือ จำนวนของซิตี้ซิกนี่ต้องบอกเลยว่ามีน้อยกว่าจริงๆ นะฮะ ถึงจะรวมกรุ๊ปเยอะแล้วก็จริงครับแต่ภาพโดยรวมก็ยังมองว่า จำนวนคนของไรลักษณ์นี่ยังมีเยอะกว่าเหมือนเดิมครับ
ครับ แหม66อาจจะมีการเมาหมัดเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นไฟที่เร่งรีบเหมือนกันนะผมไม่ชัวร์ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่การกักศพของไรลักษณ์เนี่ย โอ้โห ทำได้ดีกว่าครับ
กูมาที่รังรถแล้วมัมที่รังรถที่รังรถกูมาแล้ว
นี่ครับลุกลีกับอิลิกครับ
อันนี้แยกห่อเลยใช่ไหมเพื่อนแยกห่อเลยใช่ไหม
ครับ
โอเคเพื่อนโอเคโอเคโอเค
ตีได้อุ้มได้ห่อเป็นครับ
ทางของดุ๊กกับอีริกนี่สองคนนี่อีริกเป็นมือปืนที่ ยอดเยี่ยมครับ รวมถึงไม้ของดุ๊กลีด้วยที่การันตี แล้วห่อพร้อมกันครับ เอาละครับอีกครึ่งชั่วโมงครับห่อเสร็จประมาณอีก นะฮะ
1 ชั่วโมง10 นาทีนะคาดการหายนะครับผม
ครับ ก็ผู้ชมที่ยังอยู่กันด้วยก็สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ หนึ่งลีครับยาวๆกันไป
ครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ต้องบอกเลยว่าSIXTYSIXที่เตรียมการมาแล้วนะครับผมแต่คาดไม่ถึงจริงๆครับที่คนของไรรักนี่มีจำนวนที่เยอะกว่าจริงๆครับ
ครับ
ผ่านยังคืนไปมัม
อ่ะก็อยู่ในช่วงของการอุ้มนะครับผมก็ติดตามกันได้นะครับผู้ชมครับนี่ฮะดุกรีครับ มาดูคนต่อไปครับเป็น ดูโอคนเดิมครับผมใครไม่ได้ครับเป็นคุณควินลีกับคุณโกลีครับ
ครับ
ยังรันเหมือนเดิมครับผมสลับสองคู่หูดูโอนี้ฮะ
ใช่ครับควินกับคุณโกครับ
ก็อย่างไรก็ตามครับผู้ชมครับวันนี้ใครที่เข้ามารับชมนะครับผมก็ฝากผู้ชมนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจนะฮะในการ ทำรายการดีๆแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม
ครับ
นี่ฮะแล้ว My Love Burn ครับผมบีนก็ขออภัยนี่ครับสลบจนหมดเวลาครับผมได้ไปอีกหนึ่งแต้มครับสำหรับซิกเอาขออภัยครับสำหรับไร้รักครับ
ถือว่า ถ้าต่อเนื่องไปอีกก็จะประมาณ90ได้เลยนะฮะและอาจจะทันไฟท์สุดท้ายด้วยนะคุณเบา
ครับยังได้อีกไฟต์หนึ่งนะ
ใช่
เวลามันเหลือครับเวลามันเหลือ
อยู่แถวไฮเวย์ใหญ่เลยนะเพื่อนไอ้ไฮเวย์เหินใหญ่อะ